กลางค่ำคืนหนึ่งของฤดูแล้ง แสงจันทร์สีเงินสาดส่องลงมาบนยอดไม้ณ สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในภาคเหนือของไทย ที่นั่นมีพระภิกษุชราเพียงรูปเดียว นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ท่ามกลางความเงียบงันที่แม้เสียงจิ้งหรีดก็ไม่กล้ารบกวน ท่านนั่งสมาธิอยู่นานหลายชั่วโมง จนจิตเข้าสู่ภาวะสงบลึก บางคนอาจเรียกมันว่าฌาน แต่ท่านไม่เคยให้คำนิยาม ท่านเพียงรับรู้ว่าใจของตนได้หลุดพ้นจากกายหยาบชั่วขณะหนึ่ง และในห้วงความเงียบนั้นเอง ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นภาพเงาแห่งกรรมที่สว่างไสวอยู่ในกลางใจของท่าน หญิงสาวผู้นั้นนั่งนิ่งอยู่กลางสะพานไม้เก่าแก่ทอดยาวข้ามแม่น้ำ สะพานที่ไม่มีชื่อ และแม่น้ำที่ไม่มีต้นสายหรือปลายทาง ใบหน้าเธอสงบ ราวกับยอมรับในชะตากรรม แต่สายตากลับเปี่ยมด้วยอะไรบางอย่างที่ลึกเกินกว่าคำพูดใดจะอธิบายได้ พระภิกษุมองเงานั้นอยู่เนิ่นนาน ก่อนที่เสียงหนึ่งจากภายในจิตจะดังขึ้น หญิงผู้นี้คือผู้เคยสถิตในวังหลวง เมื่อภาพเลือนหายไป ท่านก็ลืมตาขึ้น ทว่าแสงจันทร์กลับสว่างจ้ามากกว่าที่ควรจะเป็น ชื่อศรีรัศมิ์ปรากฏขึ้นในใจของท่านวันถัดมา ตอนที่มีญาติโยมนำหนังสือพิมพ์เก่ามาถวาย ใช่ นั่นคือครั้งแรกที่ท่านเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นในสมาธิกับโลกภายนอก ศรีรัศมิ์ สุวดี อดีตพระชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ที่หายไปจากชีวิตสาธารณะอย่างเงียบงัน และที่สำคัญเธอคือบุคคลที่ปรากฏในนิมิตของท่านโดยไม่ตั้งใจ แต่นั่นคือสัญญาณแรก สัญญาณที่จักรวาลเริ่มสื่อสาร พระภิกษุท่านนั้นไม่ได้พูดมาก ท่านเพียงบันทึกนิมิตลงในสมุดจดเล่มหนึ่ง พร้อมเขียนไว้เพียงประโยคเดียวใต้ภาพร่างของหญิงสาวที่นั่งอยู่กลางสะพาน จิตแห่งสตรีที่ยังไม่ถึงกาลของเธอ เดือนถัดมานิมิตกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้สะพานที่เคยนั่งอยู่กลางน้ำเริ่มสั่นไหว เสียงลมดังมาแต่ไกล และแสงทองสาดส่องลงมาจากทิศตะวันออก หญิงสาวในนิมิตเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาเธอไม่เศร้า ไม่หวัง แต่หนักแน่นราวกับเธอกำลังรอคำเรียกจากสิ่งที่ใหญ่กว่าเธอเอง พระภิกษุในสำนักเงียบแห่งนั้น จึงได้เขียนบันทึกอีกครั้งว่าแสงของผู้ถูกลืม ไม่ได้ดับไป แต่กำลังสะสมพลังเพื่อกลับมาอย่างสง่างาม นี่คือจุดเริ่มต้นของคำทำนายที่สั่นคลอนหัวใจคนไทยจำนวนไม่น้อย ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความสงสัยที่ฝังลึก หากหญิงผู้นั้นคืออดีตพระชายา หากนิมิตนั้นเป็นของจริง หากทุกภาพเงาในสมาธิ คือกระจกเงาที่สะท้อนความจริงของอนาคต แล้วความเงียบที่ห่อหุ้มชื่อศรีรัศมิ์ สุวะดีมาตลอดเกือบทศวรรษ อาจไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาที่สังคมไทยไม่เคยคาดคิด อย่าดูถูกความเงียบ เพราะบางครั้ง ความเงียบนั้นคือเสียงของจักรวาล นั่นคือสิ่งที่พระภิกษุท่านนั้นฝากไว้และนั่นเอง คือแสงแรก แสงที่นำพาเราไปสู่เรื่องราวเบื้องลึกของราชวงศ์ไทย ผ่านมุมมองของผู้ที่ไม่เคยอยู่ในพระราชวัง แต่กลับเห็นสิ่งที่ใครหลายคนไม่กล้าเอ่ย ในช่วงเวลาแห่งราชสำนักที่เต็มไปด้วยพิธีรีตองและกฎเกณฑ์อันซับซ้อน การปรากฏตัวของหญิงสามัญชน กลับกลายเป็นภาพที่ไม่ธรรมดา ทว่าเมื่อศรีรัศมิ์ สุวะดีก้าวเข้าสู่ตำหนัก พระราชประวัติของเธอกลายเป็นหัวข้อถกเถียงทั้งในราชสำนักและสังคม จากหญิงสาวธรรมดาที่เติบโตในครอบครัวชนชั้นกลาง ผู้ยึดมั่นในระเบียบวินัยและความเคารพต่อสถาบัน ศรีรัศมิ์ไม่ได้เพียงเข้ารับการศึกษาเท่านั้น แต่เธอยังบ่มเพาะความเข้าใจในธรรมชาติของอำนาจ ผู้คนในราชสำนักหลายคนในยุคนั้น เรียกเธอว่าหญิงที่ไม่เคยยกเสียง แต่ทำให้ทั้งตำหนักหยุดพูดได้ ท่าทีของเธอเงียบสุภาพเรียบง่าย แต่มีพลังประหลาดบางอย่างที่ทำให้ผู้คนต้องหยุดมอง มีบางคนกล่าวว่า เธอไม่ได้เรียนรู้วิธีอยู่ในวัง เธอเพียงเงียบพอที่จะเข้าใจมัน เมื่อได้รับการแต่งตั้งเป็นพระชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ขณะนั้นศรีรัตน์ถูกจับตามองอย่างเข้มข้น ทั้งจากสื่อสาธารณชนและราชวงศ์เอง ในสายตาประชาชนมากมาย เธอคือตัวแทนของความหวัง เธอคือดอกไม้ที่ถูกเลือกจากทุ่งหญ้ามาอยู่ในแจกันทอง แต่ในทางกลับกัน สำหรับผู้ที่อยู่ในโลกแห่งพิธีราช เธอคือแรงสั่นไหว เพราะเธอไม่ใช่ผู้ที่เติบโตมาพร้อมกับเลือดของวัง แต่กลับกลายเป็นผู้ที่ได้อยู่ใกล้พระราชบัลลังก์มากที่สุด ภารกิจของเธอไม่ได้ง่าย การปรากฏตัวในงานราชพิธีสำคัญ การยืนเคียงข้างองค์รัชทายาท การแสดงตนในฐานะผู้เป็นแม่ของพระราชโอรส ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยดวงตาหลายพันคู่ที่จ้องมองทุกก้าวย่างของเธอ และนั่นเองคือพายุที่เธอเผชิญในวังที่ทุกการขยับมือมีความหมาย เธอไม่เคยพลาดแม้เพียงเสี้ยววินาที แต่แล้วพายุที่แท้จริงไม่ได้มาจากพิธี แต่มาจากความเงียบจู่ๆ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ก็หายไปจากทุกหน้าสื่อ ชื่อของเธอค่อยๆ ถูกกลบจากข่าวราชสำนัก ไม่มีการประกาศ ไม่มีการบอกลา มีเพียงความเงียบที่แผ่ปกคลุมทุกมุมของประเทศ และในช่วงเวลานั้นเอง บันทึกของพระภิกษุจากภาคเหนือก็เริ่มแพร่สะพัด คำทำนายที่เขียนด้วยลายมือเรียบง่าย ระบุว่าหญิงผู้เคยยืนใต้ธงจักรีจะกลับมา ไม่ใช่เพื่ออยู่ใต้ร่มเงา แต่เพื่อเป็นผู้สร้างเงาใหม่ให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ คำเหล่านี้ถูกตีความต่างๆนานา บางคนบอกว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ บางคนกลับเชื่อว่ามีมูล และในเวลานั้น ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าหญิงในคำทำนายคือใคร แต่มีหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมชื่อศรีรัศมิ์ สุวดีจึงถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวงสนทนาเล็กๆ ในแวดวงของพระ ในห้องเรียนของผู้สนใจโหราศาสตร์ และแม้แต่ในใจของประชาชนที่ยังไม่ลืมภาพเธอในชุดราชสำนักสีขาว ภาพหญิงสาวในราชพิธีที่สงบนิ่งแต่ทรงพลัง กลายเป็นเงาที่ยังไม่จางหายจากความทรงจำของสังคมไทย และบางคนเริ่มรู้สึกว่าความเงียบของเธออาจไม่ใช่จุดจบ แต่อาจเป็นคำถามที่กำลังรอคำตอบในวังหลวงที่เงียบงัน และในหัวใจของประชาชนที่ยังจำ ชื่อหนึ่งยังไม่เคยหายไป ศรีรัศมิ์ สุวะดี หลังจากวันนั้นไม่มีใครพบเห็น ศรีรัศมิ์ สุวะดีในพื้นที่สาธารณะอีกเลย ภาพถ่ายสุดท้ายของเธอในงานพิธีหลวง กลายเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่สื่อใช้ในทุกบทความย้อนหลัง เธอไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ไม่มีถ้อยแถลง ไม่มีโต้แย้ง มีเพียงความเงียบที่ดำรงอยู่อย่างมั่นคง แต่ในขณะที่โลกภายนอกเงียบ โลกภายในของเธออาจกำลังเปลี่ยนไปทีละน้อย หลายคนในแวดวงสื่อ เรียกสิ่งนี้ว่าการหายไปอย่างมีศักดิ์ศรี บางคนบอกว่าเธอเลือกที่จะวางตัวเช่นนี้เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือพระโอรส และบางคนเชื่อว่านี่คือจังหวะของดวงดาวที่กำลังรอวันกลับมา ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กทางภาคตะวันออกของประเทศไทย มีคนอ้างว่าเคยเห็นหญิงคนหนึ่งหน้าตาละม้ายคล้ายกับเธอ เธอนั่งทำบุญเงียบๆในวัด ไม่แต่งกายหรูหรา ไม่แสดงตน และหายตัวไปก่อนใครจะได้ถามชื่อ ข่าวลือเหล่านี้ถูกปัดตกจากสื่อกระแสหลัก แต่มันแพร่กระจายทางปากต่อปากอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน คำทำนายจากพระภิกษุชราในภาคเหนือ ก็เริ่มเป็นที่กล่าวถึงในโลกออนไลน์ ข้อความหนึ่งที่ได้รับการแชร์มากที่สุดคือ ผู้ที่เคยเป็นดอกไม้ในราชสำนัก จะกลับมาในฐานะผู้นำแสงสว่างให้แก่ดินแดน ไม่ใช่ในนามอ แต่ในสัญลักษณ์ หลายคนถามว่าคำว่าผู้นำแสงสว่างหมายถึงอะไร บางคนตอบว่าอาจหมายถึงการกลับมาในสถานะใหม่ไม่ใช่ฐานันดร แต่เป็นบทบาททางสังคม บางคนบอกว่าอาจเป็นสัญญาณว่าเธอจะกลับมาพร้อมอุดมการณ์หรือภารกิจเฉพาะบางอย่าง ในหมู่ผู้สูงวัยที่เคยเฝ้าติดตามข่าวของราชวงศ์ บางคนยังเก็บภาพของเธอไว้และกระซิบกับหลานว่าอย่าดูถูกคนที่หายไป เพราะบางทีเขากำลังถูกฟ้าหล่อหลอม ภาพของศรีรัศมิ์ สุวดีกลายเป็นภาพที่ผสมผสานระหว่างความคิดถึงความเคารพและปริศนา ความเงียบของเธอไม่ได้กลายเป็นเครื่องมือของการลืม แต่กลายเป็นความเงียบที่คนทั้งประเทศยังจำ และในความเงียบนั้นเอง คำถามเริ่มดังขึ้นในใจของใครหลายคน เธอยังอยู่ดีหรือไม่ เธอกำลังคิดอะไรอยู่ เธอรู้หรือไม่ว่าชื่อของเธอยังถูกกล่าวถึงในทุกการสนทนาเกี่ยวกับอนาคตของราชวงศ์ บางทีเธออาจรู้ แต่เลือกที่จะไม่ตอบ บางทีเธออาจกำลังรอเวลาที่เหมาะสม เวลาที่ฟ้าดินและหัวใจของประชาชน พร้อมจะฟังเสียงของเธออีกครั้ง บางครั้งความเงียบของใครบางคน ไม่ใช่เพราะเขาไร้เสียง แต่เพราะเสียงของเขายังไม่ถึงเวลาศรีรัศมิ์ในวันนี้อาจไม่ได้อยู่ใต้แสงแฟลช แต่อยู่ใต้แสงจันทร์ที่เงียบงันแต่ส่องแสงเสมอ และบางทีในเงานั้นเองอนาคตกำลังงอกงาม ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ณ วัดป่าเล็กๆ แห่งหนึ่งที่โอบล้อมด้วยหมอกและเสียงระฆังยามรุ่ง พระภิกษุชราผู้หนึ่งได้กล่าวคำทำนายไว้หน้าพระประธาน คำพูดของท่านไม่ได้ถูกส่งผ่านกล้องถ่ายทอดสด แต่ถูกจดบันทึกด้วยมือของลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งต่อมากลายเป็นต้นฉบับของบทความที่ถูกแชร์ไปทั่วสื่อออนไลน์ เธอจะกลับมาในวันที่ไม่มีใครคาดคิด ด้วยรูปแบบที่ไม่มีใครเดาได้ แต่เมื่อแผ่นดินสั่นเบาๆ และแสงอ่อนแสงอ่อนส่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จงรู้ไว้ว่าจักรวาลเริ่มหมุนกลับ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงของการชี้นำ แต่เป็นเสียงของการสังเกตจากจิตวิญญาณที่ผ่านสมาธิ พระภิกษุท่านนี้เป็นที่รู้จักในหมู่ลูกศิษย์ว่าเป็นผู้ไม่พูดพร่ำและไม่เคยเอ่ยชื่อของใครในคำทำนาย แต่ครั้งนี้คำว่าดอกไม้ขาวในวังทอง ปรากฏอย่างเด่นชัดในสมุดจานของท่าน ผู้คนเริ่มตีความ ใครคือดอกไม้ขาว หากไม่ใช่ศรีรัศมิ์ สุวดีแล้วจะเป็นใคร ข้อความอีกประโยคหนึ่งที่สั่นสะเทือนใจคือหญิงผู้ถูกถอน จะปรากฏใหม่ มิใช่ด้วยพระบรมราชโองการ แต่ด้วยพลังแห่งศรัทธาที่ไม่มีใครห้ามได้ ทันใดนั้น กระแสก็เริ่มเปลี่ยน สื่อบางแขนงเริ่มเปิดพื้นที่ให้บทสัมภาษณ์เชิงจิตวิญญาณ รายการ ยูทูบ บางช่องเชิญหมอดู อาจารย์โหราศาสตร์และพระภิกษุมาร่วมวิเคราะห์ การกลับมาของศรีรัศมิ์กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงด้วยความเคารพมากกว่าความขัดแย้ง ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ว่าเธอควรหรือไม่ควรกลับมา แต่ทุกคนเริ่มตั้งคำถามว่า หากเธอกลับมาบทบาทใหม่ของเธอจะคืออะไร คำถามนี้ไม่เคยมีคำตอบ แต่มีนิมิตหนึ่งที่ทำให้ผู้คนเริ่มคิด ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดพระภิกษุเล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะที่พระอาจารย์ปฏิบัติธรรมในป่า ท่านเห็นเงา หญิงผู้นั่งห่มผ้าแพรสีฟ้า ในมือเธอมีแจกันดินที่เต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ และเธอค่อยๆ วางแจกันนั้นไว้ตรงหน้าพระพุทธรูป นิมิตนั้นถูกตีความว่าหญิงผู้นั้นไม่ได้กลับมาเพื่อรับ แต่กลับมาเพื่อมอบ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีรากฐาน มีเพียงบทบาททางใจผู้ปลูกเมล็ดแห่งความหวังใหม่ นี่ไม่ใช่การกลับมาเพื่อทวงคืน แต่เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในใจของผู้คนที่ยังศรัทธาในความเมตตา แม้ไม่มีชื่อปรากฏ แม้ไม่มีตราประทับจากราชสำนัก แต่เสียงจากหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก ไปจนถึงเมืองหลวง เริ่มพูดถึงการกลับมาของศรีรัศมิ์ในฐานะหญิงผู้เปลี่ยนแปลงด้วยความเงียบและคำทำนายที่กล่าวไว้ เธอจะกลับมา ไม่ใช่เพื่ออยู่ใต้ร่มพระบารมี แต่เพื่อสร้างเงาเย็นให้กับผู้ที่หมดหวัง อาจไม่ใช่เพียงนิมิต แต่อาจเป็นสัญญาณว่าการกลับมาครั้งนี้ จะไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นเรื่องของหัวใจ ไม่มีคำทำนายใดจะทรงพลังหากปราศจากการเปลี่ยนแปลง และไม่มีการกลับมาใดจะไร้ผลสะเทือน หากหัวใจของผู้คนยังเต้นอยู่กับความหวัง การปรากฏซ้ำของชื่อศรีรัศมิ์ สุวดีในบทสนทนาของสังคมไทย ไม่ได้เกิดจากการโหยหาอดีต แต่เป็นเพราะปัจจุบันยังไม่มีใครตอบคำถามของอนาคตได้ หากคำทำนายเป็นจริง หากหญิงผู้หายไปจากราชสำนักจะกลับมาในรูปแบบใหม่ อะไรจะเกิดขึ้นกับโครงสร้างของราชวงศ์ไทย การสืบสันตติวงศ์จะเปลี่ยนทิศทางหรือไม่ ศรัทธาของประชาชนจะหันกลับไปสู่ใคร แม้คำตอบจะยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่ปรากฏชัดคือ แรงสั่นไหวทางอารมณ์ของสังคมในหมู่ผู้สูงวัย ศรีรัศมิ์ยังถูกจดจำในฐานะหญิงที่ไม่โต้แย้งในสายตาของคนรุ่นใหม่ เธอคือตัวแทนของความเงียบที่ไม่ยอมแพ้ในสายตาของนักจิตวิทยาสังคมต่อ เธอคือภาพสะท้อนของคนไทยที่อยู่กับความเปลี่ยนแปลงด้วยศักดิ์ศรี และในมุมมองของนักโหราศาสตร์ การเคลื่อนของดาวศุกร์ในปีนี้สอดคล้องกับการปลดปล่อยเงาที่เคยซ่อนอยู่ใต้พื้นน้ำมานาน หากคำทำนายนี้เป็นจริง อาจไม่ใช่เพียงการกลับมาของบุคคล แต่คือการกลับมาของพลังทางสัญลักษณ์ที่มีผลต่อทั้งระบบ ผู้เชี่ยวชาญบางคนเปรียบการกลับมาของศรีรัศมิ์ว่าเป็นเหมือนการปรากฏของดวงจันทร์ในคืนเดือนแรม ไม่ได้ให้แสงมาก แต่พอจะทำให้ผู้หลงทางเห็นเส้นทางอีกครั้ง บางทีคนที่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ต่างหากที่พร้อมจะมอบทุกอย่างให้ผู้อื่น และหากวันหนึ่งศรีรัศมิ์ปรากฏอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะอดีตพระชายา ไม่ใช่ในฐานะผู้ถูกลืม แต่ในฐานะผู้สร้างแรงบันดาลใจที่แท้จริง ราชสำนักไทยอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่ควรตั้งคำถามต่อจากนี้คือ ประเทศไทยพร้อมสำหรับสตรีที่กลับมาโดยไม่มีพระบรมราชโองการหรือไม่ ราชสำนักสามารถปรับตนให้สอดคล้องกับศรัทธาของประชาชนหรือไม่ และสำคัญที่สุด ประชาชนต้องการอะไรจากการกลับมาครั้งนี้ เราไม่ได้เรียกร้องตำแหน่งให้ใคร แต่เราเฝ้ารอความจริงใจจากใครบางคน ที่ไม่เคยพูดแต่เรายังเชื่อว่าเธอมีอะไรจะบอกในท้ายที่สุด บทสรุปของเรื่องนี้ อาจไม่ได้จบลงที่ประกาศจากสำนักพระราชวัง แต่อาจจบลงที่หัวใจของประชาชน ศรีรัศมิ์ไม่จำเป็นต้องกลับมาเพื่อครองตำแหน่งใด แต่เธออาจกลับมา เพื่อยืนยันว่า สตรีที่เคยถูกลืม สามารถกลายเป็นแสงนำทางให้คนทั้งแผ่นดินได้อีกครั้ง เสียงกระซิบของคำทำนายยังคงอยู่ ความหวังยังคงเต้นในใจของผู้ศรัทธา และในความเงียบ คำถามยังไม่จาง คำตอบอาจยังไม่มา แต่ความเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นแล้ว เรื่องราวของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวดีไม่ได้ถูกเล่าด้วยเสียง ไม่เคยประกาศออกสื่อ ไม่เคยอ้างสิทธิ์ แต่กลับอยู่ในหัวใจของผู้คนจำนวนไม่น้อย คำทำนายของพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่ได้บอกเราว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่กำลังถามเราว่าเราพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะฟังเสียงที่เคยถูกกลบ พร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้กับคนที่เคยเงียบ และพร้อมที่จะมอง พลังหญิง ไม่ใช่แค่ด้วยสายตาทางราชสำนัก แต่ด้วยสายตาของผู้ศรัทธาในความจริงศรีรัศมิ์ในคำทำนาย อาจไม่ใช่แค่คน แต่อาจคือเงาในใจสังคมไทย ที่ยังไม่เคยได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริง การกลับมาถ้ามีจริงไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นด้วยพิธีรีตอง ไม่จำเป็นต้องมีประกาศใดๆ และอาจไม่มีเครื่องทรงใดสวมทับ แต่จะเป็นการกลับมาในจิตใจของประชาชน ในฐานะสัญลักษณ์ของความนิ่งที่ไม่แพ้ของสตรีที่ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์เขียนแทนเธอ และของความหวังที่กลับมาแบบไม่มีพิธีแต่มีพลัง หากคุณรับชมจนถึงตอนนี้ เราขอถามคุณว่า คุณคิดอย่างไรกับคำทำนายนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่าการกลับมาอาจเกิดขึ้นในรูปแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการ แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ แบ่งปันความรู้สึก ความคิดเห็น หรือประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับความเงียบและการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นี้ ทีมงานของเราจะคอยรับฟังและเก็บเสียงของคุณเป็นส่วนหนึ่งของบทต่อไป เพราะบางครั้ง ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกเขียนด้วยคนที่พูดมาก แต่อาจถูกเปลี่ยนโดยคนที่เคยเงียบ แต่ไม่เคยหายไป จัดทำโดยทีมงาน WangLuangChannel